คักบ่
เออ จนบ่อยากมีฮู้
สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา หมวกกันนะฮัม ปิดตานะพ่อเอ้ย
ว้าย เยอะหน่อย
เปิดภาพมา พ่อไปผูกเพิ่นยิ้มใส่พ่อใหญ่อ่อยได้มื้อนี้นะ ใส่พ่อน้องหลีดเด้ ซี้ดู
ใส่พ่อใหญ่อ่อยได้ซี้ดู ใส่ จักดูพ่อใหญ่อ่อยนะ
ซี้ดู
ยิ้มใส่เลย
เออ เป็นตาซังบ่
ใส่พ่อใหญ่อ่อยเด้ พ่อใหญ่อ่อยเด้สิ พ่อใหญ่อ่อยเด้
นั่น มาจักอีก
เขิน
เดี๋ยวได้ไม้มา แบกเท่ๆ แต่มา
บ่มันหนัก ทำลำเดียว ทำสองลำ มันหนัก ไม่หนา ไม่กระสะ มีบ้านนี่นะ
คักเนาะ
มันมีน้ำนี่
มันบ่มีน้ำ
ไม่ เขามาเป็นตอนผมมาปลูกไว้นะ
เพิ่นว่าสิรับจ้างเล้าให้พ่อเพิ่นว่า
โอ้ เจ้าป้าไว้ใส่
เด้ยังเขา
เจ้าเกินเล้าเฮ้ย เขาว่าสิเล้าก็ได้
ก็สิไปเอามาอีกแรงนี่แหละ ก็สองลำเลยมาเล้าก่อน มันบ่พอจะเอามาอีก
ว่าราคากันมา
100,000 ของเรา
เฮ้ย จกมาจ่ายหน่อย
ร้อยได้เบิก เบิกไปร้อยเลย พอไปร้อยหนึ่งก่อน จึงมี เอาเงินทานไปกินปลามัน ขายทานมันนี่ก็ทานไปขายให้มันอยู่ สุดท้ายได้ไปหนีมัน
ไอ้สัตว์มะ
เราไปโลด 60 62 บ่มีเงินร้อย
ถ้าเออสัตว์มะ
ไปเอาหน่อย ไปเอาหน่อย
เฮาก็บ่ได้ไปกันตัดทางอื่น เฮาก็เพราะว่าเฮาก็มันยากไป
ไปซื้อเอาแต่ไม้อะไร
รถสิแก่ก็ยาก ตีนหัว
จักดอกเขาก็มันเป็นไม้นา
พี่ไอ้เจ้าแรกมาที่นอนน้ำเจ้าเด้อ
เออ โอ้ เอาเขาลงลมเด้อ
มันขี่เป็นเลยได้
เป็นแล้ว โอ้ย บ่ถึงทางแล้ว
เอาไป ไป
จับ
จับ จับ
เอ้ยจ้ะ เออ ขึ้นได้อยู่ ไป ค่อยๆ ไป
เอาพาน้องชนมันมาอีกเด้อ
ปล่อยลงไปเลย
ไป ถ้าขี่เลาะเล่นแถวนี้แหละ ใกล้ๆ แหละ บ่ให้ไปไกล ออกถนนใหญ่พะย่านนะ
เออ
สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย หากินยังบ่อยากแต่ละมื้อ
บ่มีแนว
มันจะกันปลาพระอีหุ่มนี่พะย้อย
หุ่มนี่ ส่งไว้บ่
ยังเนาะ
กำลัง
หน้าทุ่งเขาบุดหน่อยว่าส่งหลายเลย
ได้ของข่อยบ่
เขามากินที่นี่แหละ
เจ้าว่าเฮินหึ่นบ่จ๊ะ
บ่ มันก็บ่หึ่นไป มันหลาย เขาตกห้ำอยู่พื้น
แม่นแล้ว มันหากบ่ได้ตกห้ำแฮงหั้นนะ อันนี้ก็ปลอกปอกแป๊ก มันตกก็ได้
จักจั่นฮ้องอยู่แถวหลาย
ใหญ่มาวันมันเป็นจักจั่นมา โอ้ มันหมดเลย เขาจะมาต้มแกง
มันขมบ่
ขม
จ่ายค่าไม้ไผ่
บ้านนี่แหละ
ครบอยู่บ่ 62
ฮะ ขอบใจหลาย
เอามาอีกเด้อพ่อใหญ่
เออ ตัดเอาอีกแรง
เล้าให้
บอกว่า
เฮาก็สิบ่ได้ไป
ตัดเอาแต่สามลำซะก่อน มาเล้า เล้าบ่พอ เดี๋ยวไม่บัด โอ้ย เกี่ยวสามลำ
โอ้ สองลำก็พอแล้ว บ่ได้ใหญ่ปานใด
คันได้ลำใหญ่ๆ ก็พอได้พ่อใหญ่ หากลำใหญ่เติบบ่เนี่ย
กำลังวุ่นพี่น้องเอ้ย ทางนี้
จะเบิ้งเลยนะ เฮาสิเอาจะเบิ้ง นี่เฮาสิเอา
เสื้อแต่ 3-4 ปี ผมบ่ได้โละออกจักเทื่อ จักตัวใดใส่ได้บ่ได้
ส่งบ่เหี่ยวเลยนี่นะ แล้วก็สิ
มันก็บ่ยาวเท่าใด
เอาบ่เหี่ยวได้อันนี้นะ
ขนเครื่องออกมาพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ได้ละ ฝนตกครัวเบิดเลย
อย่าตกปองนะ อู้ ปองไม่ได้เอาไปเลย
หัวก็ค่อยมีเวลาค่อยจะสิขึ้น
บ่ได้แล้ว คนละลื้อออกลื้อออก
ขึ้นก็สิไปม้างไม้ ม้างไม้ ม้างไม้ตัวนี้ยับลงนี่ ไม้ตัวนี้ ยับลงมา แล้วก็ย่างมา ยับลงมา
โอ้ เพิ่นอยากให้แม่อุ้มได้เลยนะ
จังสิได้ ฉันก็หัวอยู่นี่ หำเป็นหยัง
ไปงาไป ไปงา
เครื่องพี่น้องก็มีแต่ซื้อเขา ซื้อเขา เครื่องเก่านุ่งบ่ได้
ดีเลยนี่
อ่ะ เบิ่งดูสุดหุ่นแม่น้ำตะกี้สู เดี๋ยวคุมื้อนี่ซบบ่ล้มแล้วซั่นนี่
ชมมันลื้อถิ่มเบิดผู้โต
จะเบิ่ง เอาปอกูผูนอยู่
เอื้อยหลีดนี่แฮงกันบ่ได้ ใหญ่กว่าแม่น้ำอีก เอื้อยหลีดนะ แฮงก็เบ่งกว่าแม่น้ำ เดี๋ยวเพื่อเบิ่งดูสุดนะ ว่าสุดว่าแม่นสุดน้องเนยคู่มื้อนี้
บ่ค่อยได้ใส่ซะนะมื้อนะ บ่ค่อยใส่ เพราะว่าคู่มื้อนี่ใส่เป็นแต่โตใหญ่
ลองมาดูดูมันคือสิลอง
มาพี่ไว้ มาพี่ไว้ มาเบิ่งเกี้ยม มาเบิ่งเกี้ยม
โอ๊ย
เกี้ยม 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 เกี้ยม
เลือกออกบัดนี้ ถ้าอยากเลือกมาเลือกเอาก็มาเลือกโลด
เฮานี่ เฮาสิเลือกเอา
เอา เออ แม่เลือกก่อนลูก คราวเดียว คราวเดียว
ส่งพ่อดาว
แต่ว่าถ้าขับไปซักเอามันก็ยังใหม่อยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่แล้วมันอยากเป็นคราบเป็นอันนั้น
หัวหน้าหาก็จักเป็นได้จังไว้ เบิ่งเครื่องน้องน้ำ ป๊อด
เอา บ่เอา
เอาออกมาสิใส่บ่ได้
สิออกมาใส่บ่ได้เด้นี่พี่น้อง แต่โดนๆ นี่ว่าสิเนาะ
คันแม่นแบบว่าไปหม่องที่เขาเจ้าบ่มีอีหลีนั่นนะ ก็พอให้อยู่ได้ แบบว่าเขาเจ้าบ่มีอีหลีหั้นนะพี่น้อง มีเสื้อใส่นำเทื่อสองเทื่อ
บ่ คันซักน้ำเอาก็ยังใหม่อยู่เด้ มันหัก เฮาปะไว้ บางเทื่อขี้แมงสอกแมงสาบมาขี้ใส่หั้นนะ
จักนอนบ่หั้นนะ
กินยาปะ ยามันมา ป้า ถึงเนยสิเอาลงไปทำไม เที่ยงบ่เนยนี่
อาสิแบ่งให้อาจารย์เอา จะดีบ่ ก็หลายแต่ว่าตัวเอง
ใส่ยายใส่น้ำเลย
สิเลือกเอาดำดี
ลูกข้อยก็จักแม่ม
แม่มบ่ กินยาเนาะ
ใส่บ่ได้อีก มีแต่ตัวนี้
ป้อนยาลูกชายเขาพี่น้องเอ้ย
ไปกินยา
โตก็เย็นลงแล้วแหละ แต่ว่ายังอัน เบิ่งเครื่องน้องน้ำ ป๊อด
เอา บ่เอา
เอาออกมาสิใส่บ่ได้
สิออกมาใส่บ่ได้เด้นี่พี่น้อง แต่โดนๆ นี่ว่าสิเนาะ
คันแม่นแบบว่าไปหม่องที่เขาเจ้าบ่มีอีหลีนั่นนะ ก็พอให้อยู่ได้ แบบว่าเขาเจ้าบ่มีอีหลีหั้นนะพี่น้อง มีเสื้อใส่นำเทื่อสองเทื่อ
บ่ คันซักน้ำเอาก็ยังใหม่อยู่เด้ มันหัก เฮาปะไว้ บางเทื่อขี้แมงสอกแมงสาบมาขี้ใส่หั้นนะ
จักนอนบ่หั้นนะ
กินยาปะ ยามันมา ป้า ถึงเนยสิเอาลงไปทำไม เที่ยงบ่เนยนี่
อาสิแบ่งให้อาจารย์เอา จะดีบ่ ก็หลายแต่ว่าตัวเอง
ใส่ยายใส่น้ำเลย
สิเลือกเอาดำดี
ลูกข้อยก็จักแม่ม
แม่มบ่ กินยาเนาะ
ใส่บ่ได้อีก มีแต่ตัวนี้
ป้อนยาลูกชายเขาพี่น้องเอ้ย
ไปกินยา
โตก็เย็นลงแล้วแหละ แต่ว่ายังอัน
เออ ขนาดสิมากินหม่ำๆ ได้นี่ โอ้ สิกินให้ป้าให้ลุงเบิ่งได้นี่ ใช่
ดุดดุดดุด
โอ้ เก่งอีหลี เก่งอีหลี เก่งอีหลี
กินเด้อ เอาไปซาไว้เด้อ
อร่อย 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 เอาน้ำ เอาน้ำมาเติม เอาน้ำเติม เอาน้ำเติม น้ำเติม โอ้ เอามาม่ำบัดนี้ มาม่ำบัดนี้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อีก เติมน้ำ
เติมน้ำ เติมน้ำอีก เติมน้ำอีก โอ้ย บ่เหี่ยเลย พอ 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 บัดนี้
ดุดดุดดุดบัดนี้
ดุดดุดดุด บาดเดียว บาดเดียว หมดเลย หมดเลย ว้าว พอดูดให้แน่ อ่ะ โอ้ อร่อย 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 ดูด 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 ดูด
เฮ้ย
โอ้ โอ้ย เก่ง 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 เซ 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 กินยาเก่งอะแหละ จังเซาไวเนาะ
เอาอีก เอาอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวพ่อสิเอากล้วยให้กินวันนี้ นี่ กินกล้วยบัดนี้ ກິນກ້ວຍ ກິນກ້ວຍ. ອາກາດມັນປ່ຽນແປງບ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າມັນຫຍັງດອກ ມັນຮ້ອນແຮງ ມັນມາໜາວບັດນີ້ ບໍ່ຮ່າງກາຍເຮົາກໍແບບວ່າຮັບບໍ່ຢາກໄຫວ. ມາ ພໍ່ ດຽວພໍ່ດູໜ່ອຍວ່າ ມີກ້ວຍເດີບັດນີ້. ເກັ່ງບໍ່ດອກ. ເອົາ
ນັ້ນມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຖິງເກນນະ. ມາ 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 ມານີ້ ເອົາໃສ່ນ້ຳໄໝ? ອ່ະ ດູດ ດູດ ບາດດຽວໝົດເລີຍ ບາດດຽວໝົດເລີຍ. ປ້າລຸງເອີຍ ຄືມາເກັ່ງແທ້ ຜູ້ຄວັກມາອີກ.
ອ່ະ ອີກບາດດຽວເບິດ.
ສຸດຍອດມາກ. ດູດ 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 ໂອ້ໂຫ ອັນໃສ່ນ້ຳ ພໍ່ເຮຍໃສ່ນ້ຳບັດນີ້. ໂທ້ ມາເກັ່ງແທ້ ອັນນີ້ລູກຊາຍ.
ດູດ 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 ອ່ະ ຈຸດ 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 ດູດ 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 ເລັວໆ ດູດ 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 ອີກບາດໜຶ່ງ ບາດໜຶ່ງພໍເລີຍ.
ກິນໃຫ້ໝົດ. ເອີ ເຕັມທ້ອງເລີຍ.
ອີ່ມແລ້ວບໍ່ ພໍຊະ.
ຕົບທ້ອງປອກໆເລີຍ ອີ່ມແລ້ວ. ຄົນເກັ່ງເຮີ້ຍ ຄົນເກັ່ງ.
ເບິດລະ ພໍເນາະ ພໍເນາະ. ດຶກ ຕົບມື.
ເກັ່ງ.
ເອົາມາ ຖ່າຍຈັກເທື່ອແລ້ວມື້ນີ້?
ເທື່ອໜຶ່ງ.
ພໍເນາະ ອັນນີ້ ອຶບ ເບິດ ສຸດຍອດ. ຕົບມື ຕົບມື ຕົບມືຕົວເອງ.
ນ່າ
ພໍເນາະ ບັດນີ້ເອົາໄວ້ເນາະ.
ຄົນເກັ່ງ.
ໂອເຄ ດຽວມື້ອື່ນຈະກິນໃໝ່.
ມື້ອື່ນຈະກິນໃໝ່.
ມື້ອື່ນກິນໃໝ່ເນາະ.
ເກັ່ງອີ່ຫຼີ.
ເອົາມາກິນເຂົ້າກັນຍັງ ບັດນີ້ທຳໄມເອີຍ.
ເຂົ້າຕົ້ມໝໍ້ເດ້ ເຂົ້າຕົ້ມໄວ້ນຳໝໍ້ນະ. ເກັ່ງອີ່ຫຼີ ເບິ່ງແດ່ຜູ້ ກິນເກັ່ງແລ້ວກໍເຊົາໄວແລ້ວເຮີ້ຍ ບາດນີ້. ເຮີ້ຍ ຍ່າງໄປຫາຫຍັງບາດນີ້? ຈ໊ະເອ ຫວັດດີຄັບ. ໃສ ມາໂດດດີດົງຕຸປຸ ໂດດດີດົງຕຸປຸ ຕົກປຸປຸ ຕົກເດີ ໂດດດີດົງ ໂດດດີດົງ. <laughs> ເອີຍ ເພິ່ນແພງແມ່ເພິ່ນ ເພິ່ນມາກອດແມ່ເພິ່ນ. ເອີຍ ເອີຍ ບໍ່ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳບໍ່? ໂອ້ ລົມໜາວ. ໄປຫາເອື້ອຍບໍ່?
เออ มัมมัม อ๋อ มัมมัม พ่อเฮีย มัมมัม มา จักหน่อยลูก จักหน่อย
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว
โอ้ย แซ่บดิ
กินยาก่อนอาหารติลูก
บอกแล้ว
อร่อย อร่อย
<laughs> พ่อนี่ได้นี่ คนเซาไว คนอยากเซาไวได้นี่ กินยาเก่ง กินเองอีก โอ้โห
ไม่ได้หลายซ่าเกินไปแล้วว่าซั่น
เก่งจริงๆ เลยลูกแม่ อ่ะ มัมมัม โอ้ ทำไมเก่งแท้
กินเองก็เป็นติลูก
เก่งอ่ะดีเนาะ เก่ง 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 อ่ะ มัมมัม โอ้โห มัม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  เออ มันจะเหี่ย มัมมัม กินให้ป้าลุงเบิ่งแน่ กินให้ป้าลุงเบิ่งแน่ ว่ามึงห้ามกินข้าวเก่งกันได้
กิน มัมเร็ว อ้ำเร็ว อ้ำเร็ว
มัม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 
เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว
มัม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  เออ ตักหั้นแล้ว มันตักหลายมันเหี่ย เอากิน แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
เออ แม่น้ำสิเก็บไว้ดอก ข้าวต้ม ข้าวต้มแซ่บ ข้าวต้มแซ่บลูก ข้าวต้มแซ่บ
กิน หำกินเลย
แซ่บไปรีได้ไหม
เออ แซ่บ
แม่เฮ็ดให้แซ่บๆ โอ้ย กินแบบนี้มันตาใหญ่ไวแท้เนาะ ป้าลุง สูงตาใหญ่ไวแท้ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ ให้แม่ป้อนบ่ เออ ให้แม่ป้อนบ่ เออ ให้แม่ป้อน เอามา มา มาถอดเกิบบ่ซะ เกิบเพิ่นเขาตกใส่เกิบเพิ่น
ถอด ถอดเกิบ ถอดเกิบ ลมหนาวพี่น้อง พอค่ำมาแล้วลมหนาวว่อยๆ
ลมหนาวพัดมา มาแม่ป้อนมา อ่ะ กินให้ป้าให้ลุงเบิ่งอีก
อ้ำ เก่ง
โอ้ ลูกชายหล่านี่เก่งแท้ หัวเข่าไปเติมยังอีกเนาะ หัวเข่าบ่นอน
สารพัดลมพลึงตึงตั้งแถวเถียงนั่นแหละ กินลูกกิน
แซ่บ เออ
เข็มขัด
เข็มขัดเอาออก
เอาออกเลย เสือที่จะกู้เข้าดิ
เด็กน้อยก็มาเลือกเอาเครื่องไปนุ่ง จะสิไว้จังดอกพี่น้อง
ปั้นให้พ่อให้แม่ไปนุ่งนำ เนี่ยเป็นเท่าใดปีเนาะ จังได้โล
อายุ 3-4 ปีเลย
จังได้โลเทื่อหนึ่ง
มานุ่งบ่ได้ในช่วงนี้แหละ ช่วงท้องบางครั้งมานี่ก็เริ่มนุ่งบ่ได้แล้ว
<laughs> มันอ้วนขึ้น ไปเบิ่งแม่ก่อน
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาฮับชม เบิ่งคำน้อยกินข้าว คำน้อยกินข้าว แซ่บ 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 แซ่บ
ก็ดีใจเลยนะ
แซ่บ สุดยอด ตบมือ ตบมือ
กินข้าวบ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ย
ตบมือ แปะ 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 แปะเลย
โอ้ สะออนเนาะ
คนอยากใหญ่ไว
คนอยากใหญ่อยากเต้าไว เออ โดน มาหาอยากใหญ่ไว
บ่ได้ค่อยแคะดอก กันกินยาก็พอกินได้อยู่ ข้าวก็คือนี่แหละกิน
กินก็ส่ำมันนั่นแหละ กินก็ บางเที่ยงนี่ก็ 10 กว่าคำนั่นแหละ แต่พอ
เอ้า จักจั่นมาเพี้ยว
มันขึ้นมาเป็นยังชุดท้าย
ปุ้ย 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 อุ้ย อุ้ย บ่ทันซ้ำ บ่ทันซ้ำ ปุ้ย ปุ้ย ยังอ่อนๆ มันน่าก็ขึ้นใหม่ จักจั่น
เอาเฮ็ดได้ซะ
มันบินมา
มันตายแล้ว
จะได้ตังค์ดิ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มารับชม สบายดี